AB ค่ะ
ขอบคุณเจ้าภาพนะครับ
AB ปักธงชัย
คุณแม่ติ๋มนะครับสปอนเซอร์
มาเอาลูกมาเร็ว
ขอบคุณนะครับ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แจกน้ำนะครับวันนี้ บ้าน AB ปักธงชัยคุณแม่ติ๋มนะครับ คุณแม่ติ๋มบ้าน AB ว้าว
ก็พี่นนท์การันตีแล้วไงมีน้ำแจกทุกวัน
<laughs> ไปกับเพื่อนเนาะ
ไม่จริงเอาไปเผื่อผู้ชาย
เฮ้ย
นี่แหละชาคุปโป้ตอนนี้แหละ
เอาแล้ว
คุณเราพวกนี้เอามาคืนคนละขวดนะเพราะเขาให้หมอลำ
เดี๋ยวสิจะถ่ายให้ไป
เอาไปให้คน
เอาก็อีหลี
เอาน้ำไปให้สร้างจอนะแม่ สร้างจอจะคนน่ะ
ตอนนี้ฉากเราก็ขึ้นเวทีแล้วนะครับ
สี่คน
เราต้องระมัดระวังการถ่ายคลิปมากตอนนี้
เดี๋ยวมาที่ขวด
ฉากเด้อฉากเด้อ
เอาลงไม่ได้
จะเอียงไปเด้อ จะเอียงไปทั่วเด้อ มันได้แจ้งลบเด้อ หมดแล้ว โอ้ที่เหลือเก็บใส่ถุงปุ๋ยไปขายต่อครับ <laughs> เก็บใส่ถุงปุ๋ยไปขายต่อแล้ว เหลือ
สร้างจอ มาเอา
มันประมาณนี้เบิร์ดบอก มันประมาณนี้เบิร์ดบอก ขึ้นว่าสั่นว่าอย่างงี้ยังไง ด้านนู้นก็ทำงานเหมือนกันครับ ข้างบนก็งานอยู่เวทีตอนนี้ก็จอฉากครับ เจาะฉากเพื่อจะเอาฉากใส่ให้ถูกจุดนะครับ ตอนนี้ เรายังไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ เดี๋ยวเราจะโดนแจ้งลบคลิป ธรรมดาเป็นโค้ชวงพี่น้องเอ้า
อันนี้ครบไหม
ไม่ครับผม
แล้วอยู่นู่นได้ยัง
ยังครับ
อยู่นั่นเหลือใคร เอาไปที่นู่นก่อน
ฝากไว้ไปแชร์ให้เบิร์ดด้วยนะครับ